สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่หลายๆคนสงสัยสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลย ถึงเรื่องโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ว่าถ้าเรายังใช้เงินไม่หมด จะสามารถทบยอดไปในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่ยังใช้ไม่หมดในโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ซึ่งระยะเวลาจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้แล้ว จะสามารถนำยอดไปสมทบในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้ไหมนะคะ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยจากมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ประชุมครม.เขาก็มีการเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแต่คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ในเดือนมีนาคมถึงเมษายน หกห้า เป็นระยะเวลา สอง เดือนนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีประชาชนหลายๆคนที่สงสัยว่าเงินที่ยังใช้ไม่หมดในโครงการคนละครึ่งเฟสสามนั้น จะสามารถนำไปทบกับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้หรือไม่นะคะ สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสาม จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นี้แล้วนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลไม่ได้มีการประกาศขยายระยะเวลาต่อออกไป เพราะฉะนั้นโครงการคนละครึ่งเฟสสามก็จะยุติลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สำหรับใครที่ใช้เงินไม่หมดตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะ ยอดเงินที่ทางรัฐบาลเขาโอนเข้ามามีอยู่เท่าไหร่ รัฐบาลเขาก็จะดึงเงินตรงนี้กลับไป แต่ถ้าเป็นเงินของเราที่เติมไว้ยังใช้ไม่หมด ตรงนี้เราสามารถโอนกลับคืนเข้าสู่บัญชีของเราได้นะคะ ไม่มีปัญหา แต่ที่หลายๆคนสงสัยว่าถ้าเรายังใช้ไม่หมดเนี่ย เราเก็บทบไว้เดี๋ยวเฟสสี่มาเราไปใช้ต่อในเฟสสี่ได้ไหม อันนี้คือไม่ได้นะคะ ใครใช้ไม่หมดเดี๋ยวทางรัฐบาลเขาก็จะดึงไปวันที่หนึ่งมกราคมก็จะเป็นศูนย์บาทนะคะ ยอดเงินถึงจะเหลืออยู่พันสองพันอะไรก็จะเหลือศูนย์บาทนะคะ แล้วเมื่อถึงเวลาโครงการคนละครึ่งเฟสสี่เปิดก็คือช่วงเดือนมีนาคม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เขาก็จะเริ่มวงเงินใหม่ตั้งต้นใหม่หมดเลย ที่ถามเข้ามาในรอบนี้ว่าเงินใช้ไม่หมดทบไปเฟสสี่ได้ไหม คำตอบก็คือไม่ได้นะคะ แต่ส่วนที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าเราจะต้องลงทะเบียนกันใหม่ไหม ได้วงเงินเท่าไหร่ ตรงนี้เดี๋ยวคงต้องรอทาง กระทรวงการคลังออกมาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะคะว่าสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่รายละเอียดจะเป็นยังไงได้วงเงินเท่าไหร่หรือว่าคนเก่าจะสามารถต่ออัตโนมัติไหมหรือต้องไปแย่งชิงกันลงทะเบียนเหมือนเฟสหนึ่งเฟสสองอีกหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวทางข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้ทุกๆคนได้รับฟังนะคะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ